สนับสนุนโดยใช้ง่ายใช้ดี ต้องเขียวขจีตัวท็อป นวัตกรรมขั้นท็อป ที่นี่ที่เดียว สอบถามโทร 085 687 6060 085 687 6161
เกษตรยุคใหม่ ตอน ปลูกฟักทองลูกโต สวัสดีค่ะ รายการเกษตรยุคใหม่ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักและปลูกผักสีสวยอย่างฟักทองกันค่ะ ฟักทองเป็นพืชผักที่จัดอยู่ในกลุ่มพืชตระกูลแตง ซึ่งได้แก่ ฟักทอง แตงกวา แตงร้าน ฟักแฟง มะระ บวบ แตงโม แคนตาลูป เป็นพืชผักที่มีราคาถูก มีวิตามินเอสูง ช่วยบำรุงผิวพรรณและถนอมสายตา นำมาทำอาหารได้หลายชนิด เช่น ยอดอ่อนนำมาลวกจิ้มน้ำพริก หรือใส่แกงเลียง แกงส้มเปรอะ แกงส้ม เป็นต้น เนื้อใช้ทำอาหารได้ทั้งคาว หวาน ทั้งผัด แกง ขนม และใช้เป็นอาหารเสริมในเด็กเล็ก รวมทั้งดัดแปลงมาใช้โรยหน้าหรือปนในขนมต่างๆ ทำให้มีสีสันสวยงาม และมีคุณค่าทางอาหารมากยิ่งขึ้น ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของฟักทอง ฟักทองจัดเป็นพืชที่ผสมตามธรรมชาติ โดยอาศัยลมและแมลง ดอกแยกเพศผู้และเพศเมียตามธรรมชาติ เป็นพืชล้มลุกปีเดียว ลำต้นเป็นแถวเลื้อยยาว 3-6 เมตร ที่ข้อปลายหนวดแยก 3-4 แฉก ลำต้นอ่อนมักเป็นห้าเหลี่ยมหรือกลม ใบมีขนคายมืออยู่ทั่วไป เนื้อใบจะนิ่มมีรูปร่าง 5-7 เหลี่ยม หรือรูปร่างเกือบกลม ริมใบมีหยักเว้าลึก 5-7 หยัก ส่วนของใบมีความกว้าง 10-20 เซนติเมตร ความยาวของใบ 15-30 เซนติเมตร ลักษณะของผล รูปร่างและขนาดแตกต่างกันตามสายพันธุ์ ซึ่งจะมีรูปร่างตั้งแต่กลมไปจนถึงค่อนข้างแบน ผิวผลมักจะเป็นตุ่มนูนและหยักเป็นร่อง เนื้อในผลมีสีเหลืองจนถึงสีเหลืองอมส้ม แหล่งปลูกฟักทองในประเทศไทยมีหลายจังหวัด ที่มีปลูกมากที่สุดคือ ศรีสะเกษ สกลนคร ขอนแก่น กาญจนบุรี ชุมพร และฉะเชิงเทรา ซึ่งจะทยอยให้ผลผลิตออกมาสู่ตลาด ทำให้ฟักทองมีขายตลอดทั้งปี พันธุ์ฟักทอง มีพันธุ์พื้นเมืองหลายพันธุ์ เรียกตามลักษณะของผล เช่น พันธุ์ข้องปลา มีลักษณะของผลคล้ายข้องปลา พันธุ์ผลมะพร้าว จะมีลักษณะผลคล้ายมะพร้าว เป็นต้น ฟักทองพันธุ์ดำ เมื่อแก่ เปลือกจะมีสีเขียวเข้มอมดำ เปลือกจะขรุขระเป็นปุ่มปม คล้ายผิวคางคก ก้นของผลจะยุบเข้าไปในผล ทำให้ปอกเปลือกยาก แต่เป็นพันธุ์หนักผลโต ฟักทองพันธุ์น้ำตก ผิวจะไม่ค่อยขรุขระนัก ก้นของผลจะนูนออกมา ทำให้ปอกเปลือกง่าย ผลเล็กกว่าพันธุ์ดำเล็กน้อย พันธุ์ฟักทองนี้จะมีชื่อเรียกแต่ละท้องถิ่นไม่เหมือนกัน มีขนาดรูปร่าง สีเปลือก ผล และเนื้อก็แตกต่างกันไป พันธุ์เบาให้ผลเล็ก อายุการเก็บเกี่ยว 120-180 วัน โดยทยอยเก็บผลได้เรื่อยๆ 4-5 ครั้ง ต้นหนึ่งจะให้ผลได้ 4-5 ผล หรือมากกว่าถึง 7 ผล สภาพแวดล้อมที่เหมาะต่อการปลูกฟักทอง ฟักทองปลูกได้ดีในดินแทบทุกชนิดที่มีการปลูกผัก ชอบดินร่วนปนทรายที่มีความอุดมสมบูรณ์ดี และมีการระบายน้ำดี มีความเป็นกรดเป็นด่างของดินอยู่ระหว่าง 5.5 ถึง 6.8 ชอบอากาศแห้ง ดินไม่แฉะ และน้ำไม่ขัง ฤดูปลูก ส่วนมากจะปลูกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม หรือหลังฤดูการทำนา แต่สามารถปลูกได้ดีในปลายฤดูฝนและต้นฤดูหนาว คือช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม และปลูกได้ดีในช่วงเดือนพฤศจิกายนและกุมภาพันธ์ และปลูกได้ดีที่สุดคือช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ การเตรียมดิน ในการเตรียมพื้นที่ปลูกฟักทอง เกษตรกรต้องทราบสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของดิน เมื่อสำรวจพบว่าดินมีค่าความเป็นกรดสูง หรือมีค่า pH ต่ำกว่า 5.5 จะต้องใส่ปูนขาว หินปูน หรือโดโลไมต์ อัตรา 100-200 กิโลกรัมต่อไร่ การใส่ปูนขาวควรใส่ก่อนที่จะลงมือปลูกอย่างน้อย 1 อาทิตย์ หลังจากนั้นให้ไถพรวน ผสมคลุกเคล้าให้ปูนผสมกับดิน และตากดินทิ้งไว้ ในการเตรียมดินเพื่อปลูกฟักทองในแต่ละรุ่น จะต้องเริ่มต้นจากการไถพรวน ตากดินให้มีความลึกอย่างน้อย 30 เซนติเมตร ปล่อยทิ้งไว้อย่างน้อยครึ่งเดือน เพื่อให้วัชพืชตาย นอกจากนี้การใช้ปุ๋ยหมักเพื่อการปรับปรุงดิน เพื่อเพิ่มผลผลิตของฟักทอง การใช้ปุ๋ยหมักอย่างต่อเนื่องจะมีผลดีต่อการปรับปรุงคุณภาพของดิน อัตราการใช้ปุ๋ยหมักขึ้นอยู่กับประเภทของดินที่ใช้ปลูกฟักทอง สำหรับดินทรายหรือดินร่วนทราย มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก อัตราการใส่ปุ๋ยหมักจะสูง ส่วนดินเหนียวในภาคกลาง หรือดินร่วนปนทรายที่มีความอุดมสมบูรณ์ปานกลางทางภาคเหนือ จะใส่อัตราปุ๋ยหมักที่ต่ำกว่า ดังนั้นในขณะที่เตรียมพื้นที่ปลูกฟักทอง อัตราการใส่ปุ๋ยหมักในแปลง จะใช้อัตราปุ๋ยหมักเฉลี่ย 1-3 ตันต่อไร่ หว่านให้กระจายทั่วแปลงปลูก แล้วคลุกเคล้ากับดิน หรือไถกลบเป็นแถวลงไปในดิน หรืออีกหนึ่งวิธีที่เกษตรกรใช้แล้วได้ผลดีเป็นอย่างมากนั่นก็คือ เขียวขจีตัวท็อป 1 แคปซูล ผสมกับน้ำ 20 ลิตร คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นนำมาราดลงดิน ที่เราเตรียมจะปลูกฟักทอง เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการปรับสภาพหน้าดินที่มีปัญหาอยู่ก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นดินแข็ง ดินที่มีค่าความเป็นกรดด่างไม่สามารถเพาะปลูกได้ ให้มีสภาพที่สมบูรณ์ ร่วนซุย เหมาะกับการเพาะปลูกพืชของเราต่อไป เพราะประโยชน์ของอาหารพืชที่มีอยู่ในเขียวขจีตัวท็อปนั้น ครบถ้วนที่สุด จะมีทั้งธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง และจุลธาตุอาหารต่างๆ ที่จะไปบำรุงรากของฟักทอง หรือพืชที่เราทำการปลูกให้เจริญเติบโต สมบูรณ์ ตั้งแต่เริ่มต้นเพาะปลูก เพราะถ้าเริ่มต้นดี แล้วผลที่ตามมาก็ย่อมดีแน่นอนจริงไหมคะ การเตรียมเมล็ดพันธุ์ ปลูกฟักทองในเนื้อที่ 1 ไร่ ใช้เมล็ดพันธุ์ 100-150 กรัม ในการปลูกฟักทองในเนื้อที่ 1 ไร่ จะใช้เมล็ดพันธุ์จำนวน 500-600 เมล็ด หรือเมื่อชั่งน้ำหนักประมาณ 100-150 กรัม ในการเพาะเมล็ด เพื่อปลูกในแต่ละรุ่นนั้น เกษตรกรจะต้องเพาะกล้าเผื่อความเสียหายที่จะเกิดขึ้นระหว่างการเพาะกล้า หรือหลังย้ายกล้าปลูกได้อย่างน้อย 20-30% การเพาะเมล็ด วัสดุที่ใช้ในการเพาะเมล็ดฟักทองนั้น แนะนำให้ใช้ส่วนผสมของดิน ปุ๋ยหมัก ขุยมะพร้าว อัตรา 1:1:1 โดยดินและปุ๋ยหมักเป็นแหล่งธาตุอาหารต่างๆ สำหรับการเจริญเติบโตของพืช ส่วนขุยมะพร้าวจะทำให้ก้อนวัสดุเพาะรวมกันเป็นก้อน ไม่แตกในขณะย้ายปลูก เมล็ดฟักทองที่จะนำมาเพาะ ควรทำการบ่มด้วยการนำเมล็ดพันธุ์ใส่ในถุงพลาสติก ที่เจาะรูให้น้ำเข้าได้ นำไปแช่ในน้ำสะอาดนาน 4 ชั่วโมง น้ำจะช่วยให้เมล็ดพันธุ์เริ่มงอก นำถุงเมล็ดพันธุ์ที่อวบน้ำมาห่อด้วยผ้าชุบน้ำหมาดๆ แล้วบรรจุลงในถุงพลาสติก รัดปากถุงให้แน่น แล้วทำการบ่มในสภาพอุณหภูมิปกติ นาน 12-24 ชั่วโมง จะพบว่ารากเริ่มงอกยาว 0.5 เซนติเมตร จึงนำไปเพาะต่อไป เมื่อมีการย้ายปลูก เกษตรกรควรปลูกต้นฟักทองระหว่างเวลา 14-18 นาฬิกา หลังจากที่ย้ายปลูกไปได้ 5-7 วัน ให้ทำการปลูกซ่อมแซมต้นกล้าที่ตายไป หรือต้นกล้าที่มีการตั้งตัวไม่แข็งแรง การปลูกฟักทอง หลักการเลือกรูปแบบและการปลูกฟักทอง การเลือกเตรียมแปลงปลูกฟักทอง สามารถเลือกปลูกได้หลายรูปแบบ ควรพิจารณาความเหมาะสมของพื้นที่ปลูกเป็นส่วนสำคัญ วิธีแรก หากมีพื้นที่ปลูกเพียงเล็กน้อย สามารถปลูกระยะ 1.5 คูณ 1.5 เมตร วิธีนี้เมื่อฟักทองโตขึ้นจะทำให้ลำบากต่อการจัดการ เนื่องจากเถาจะกระจายเต็มพื้นที่ แต่มีข้อดีคือจะได้ผลผลิตต่อพื้นที่มากขึ้น วิธีที่ 2 การปลูกแถวเดี่ยว ทำแปลงแถวเดี่ยว ความกว้างของแปลง 1.8 ถึง 2 เมตร ระยะการปลูกระหว่างต้น 1.5 เมตร เมื่อปลูกฟักทองสามารถจัดแถวฟักทองให้เลื้อยไปในแนวแปลงปลูก ทำให้ง่ายกว่าการจัดการมากกว่าวิธีแรก วิธีที่ 3 การปลูกแบบแถวคู่ ยกร่องแปลงทั้งสองด้าน ระยะ 3.5 ถึง 5 เมตร ระยะห่างระหว่างต้น 1.5 เมตร เช่นเดียวกับวิธีที่ 1 และที่ 2 วิธีนี้สามารถจัดแถวฟักทองให้เลื้อยจรดทั้งสองด้านพอดี และมีร่องทางเดินทำให้ทำงานได้สะดวกมากขึ้น การปลูกโดยหยอดเมล็ดโดยตรง หรือเพาะกล้า พิจารณาจากต้นทุนค่าเมล็ดพันธุ์ การเลือกเมล็ดพันธุ์ฟักทองที่ใช้ปลูกโดยทั่วไปมี 2 แบบ คือ เมล็ดพันธุ์แบบผสมเปิด ซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ซึ่งสามารถเก็บไว้ขยายพันธุ์ต่อเองได้ ปัจจุบันเมล็ดพันธุ์แบบผสมเปิดหาได้น้อยมาก เนื่องจากเมล็ดพันธุ์ที่เกษตรกรซื้อมาปลูก จะเลือกผลิตเมล็ดพันธุ์แบบลูกผสม มีลักษณะเด่นในการให้ผลผลิตสูง ขนาดของต้น ผล และการเจริญเติบโตดี มีข้อเสียที่ไม่สามารถนำเมล็ดไปปลูกต่อได้ และเกษตรกรจะต้องเสียค่าใช้จ่ายกับเมล็ดพันธุ์ฟักทองในราคาแพงมาก ดังนั้นการพิจารณาถึงวิธีการปลูกเพื่อลดต้นทุนในส่วนนี้ โดยมีวิธีการเลือกปลูกได้ 2 แบบ ได้แก่ 1. การปลูกแบบหยอดเมล็ด ก่อนปลูกขุดหลุมปลูก รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักที่สลายตัวดีแล้ว หยอดเมล็ด 3-5 เมล็ด กลบด้วยดินผสมละเอียดหรือปุ๋ยคอกก็ได้ ลึก 2.5-5 เซนติเมตร คลุมด้วยฟางหรือหญ้าแห้ง รดน้ำให้ชุ่มประมาณ 3-5 วัน ต้นกล้าจะงอกพ้นจากดิน เมื่อต้นกล้ามีใบจริง 2-3 ใบ ควรทำการถอนเอาต้นที่อ่อนแอทิ้ง เหลือต้นที่สมบูรณ์ที่สุดไว้ต้นละ 1 หลุม ระยะปลูกฟักทองที่เหมาะสม ควรใช้ระยะปลูกระหว่างต้นต่อ 1 เมตร ระยะระหว่างแถว 4 เมตร พื้นที่ปลูก พื้นที่ 1 ไร่จะปลูกได้ 400 ต้นต่อไร่ในการเตรียมพื้นที่ ด้วยการปักหลักไม้ทุกระยะ 1 เมตร และ 4 เมตร ไปตามแนวของพื้นที่ปลูก เปิดร่องให้ลึก 30 เซนติเมตร จากนั้นใส่ปุ๋ยหมักรองพื้นอัตรา 2 ตันต่อ 1 ไร่ และใส่ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอ เช่น 16 16 16 อัตรา 50 กิโลกรัมต่อไร่ จากนั้นทำการเปิดร่องน้ำและกลบปุ๋ยรองพื้น ได้แปลงที่มีความกว้าง 4.5 เมตร ร่องน้ำกว้าง 50 เซนติเมตร ปลูกต้นฟักทองให้ห่างจากขอบแปลง 25 เซนติเมตร ระยะห่างระหว่างต้น 1.5 เมตร ระยะห่างระหว่างแถว 4 เมตร ปลูก 2 แถวเลื้อยเข้าหากัน จำนวน 1 ต้นต่อหลุม ยกแปลงให้สูง 30 เซนติเมตร เพื่อให้การระบายน้ำได้ผลดี ทำการคลุมพลาสติกกว้าง 1.5 เมตร หรือใช้ฟางข้าวเป็นแถวยาวในแนวที่ย้ายปลูก เพื่อป้องกันการงอกของวัชพืชในระยะที่แถวยาว 1.5 เมตร การดูแลรักษาฟักทอง การให้ปุ๋ยฟักทอง ก่อนทำการหยอดเมล็ดหรือนำกล้าลงปลูก ควรหยอดปุ๋ยสูตร 19 19 19 อัตรา 5 กรัมต่อหลุม หยอดสารป้องกันแมลง จากการทดลองของแผนกฟาร์มชมรม เผยแพร่ความรู้ทางการเกษตร โดยใช้สตาร์เกิลจีหยอดก้นหลุม อัตรา 2 กรัมต่อหลุม พบว่าระยะต้นกล้าของฟักทอง คือช่วงที่ต้นสูงระหว่าง 20-30 เซนติเมตร ฟักทองไม่ถูกทำลายจากแมลงปากดูด จะสามารถกำจัดด้วงเต่าแตงที่มาทำลายใบได้ดีมาก หัวใจสำคัญของการเจริญเติบโตของฟักทอง คือการให้ปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพ โดยวิธีการที่ให้น้อยๆแต่บ่อยครั้ง เนื่องจากการให้ปุ๋ยเกินความต้องการของฟักทอง จะทำให้ปุ๋ยที่นำไปใช้เพียงเล็กน้อย ส่วนที่เหลือจะระเหยไปกับอากาศ และไหลไปไกลกว่าระดับรากของฟักทอง ดังนั้นการให้ปุ๋ยเหมาะสมกับช่วงการเจริญเติบโต จะช่วยให้ฟักทองเจริญเติบโตได้ดีขึ้น การให้ปุ๋ยควรหยอดปุ๋ยสูตรเสมอรองก้นหลุมก่อนปลูก เช่น 19 19 19 อัตรา 5 กรัมต่อหลุม เพื่อให้เพิ่มปริมาณธาตุอาหารแก่ฟักทองในระยะกล้า เมื่ออายุ 10-14 วัน ใส่ปุ๋ยตัวหน้าสูง เช่น 4 6 0 0 15 0 0 อัตรา 10-15 กิโลกรัมต่อไร่ เมื่อฟักทองอายุได้ 20-25 และ 30 วัน ควรใส่ปุ๋ยสูตร 13 13 21 โดยแบ่งใส่ 2 ครั้ง ครั้งละ 25-35 กิโลกรัมต่อไร่ ในการให้ปุ๋ยนี้จะเห็นได้ว่ามีขั้นตอนและสูตรต่างๆ มากมายให้เราทำตาม เพื่อให้ฟักทองหรือพืชที่เราปลูกมีผลผลิตที่ดีที่สุด แต่ถ้าเกษตรกรอยากได้ผลผลิตโดยไม่ต้องยุ่งยาก และไม่ต้องมานั่งห่วงเรื่องแมลงรบกวน ง่ายๆ เพียงใช้เขียวขจีตัวท็อปผสมกับน้ำ หลังจากนั้นฉีดพ่นให้อาหารทางใบลำต้นได้เลย เพียงเท่านี้พืชของคุณไม่ว่าจะชนิดไหนก็ตาม จะสามารถรับสารอาหารที่มีอยู่ในเขียวขจีตัวท็อปได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุด และสูตรใหม่ของเขียวขจีตัวท็อปนี้ เป็นนวัตกรรมขั้นท็อปที่แตกต่างจากนาโนแคปซูลที่มีในท้องตลาดทั่วไปเพราะเพิ่มสารสกัดพิเศษที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชอีกถึง 15 ชนิด พืชจะสามารถดูดซึมเอาไปใช้ได้ทันทีเต็ม 100% ผลที่ได้คือพืชจะเติบโตไวและให้ผลผลิตดี และที่สำคัญไม่มีโรคแมลงมาทำลายพืชให้กวนใจอีกด้วย ลดต้นทุนค่าปุ๋ย ค่ายาได้สบายเลยล่ะค่ะ การให้น้ำฟักทอง การให้น้ำจึงต้องให้น้ำซึมลงไปในดินประมาณ 25-40 เซนติเมตร แต่ไม่ควรให้แปลงแฉะ จะทำให้เกิดโรครากเน่าได้ การเลือกรูปแบบการให้น้ำแก่ฟักทอง ควรพิจารณาถึงสภาพพื้นที่ หากพื้นที่ปลูกฟักทองอยู่ใกล้ระบบชลประทาน หรือมีคลองส่งน้ำที่ดี สามารถเลือกการให้น้ำแบบปล่อยเข้าร่องแปลง พื้นที่ที่มีน้ำเป็นคลอง หรือสระน้ำที่มีจำกัด สามารถให้น้ำแบบสายยางรถ หรือให้น้ำแบบน้ำหยด แต่ในการให้น้ำแบบพ่นฝอย เป็นวิธีที่ควรหลีกเลี่ยง เนื่องจากการให้น้ำแบบพ่นฝอยทำให้ฟักทองเกิดโรคทางใบได้เร็วมากขึ้น เทคนิคการช่วยผสมเกสร ฟักทองจะมีดอกสีเหลือง ทั้งตัวผู้และตัวเมียจะแยกกัน แต่อยู่ในต้นเดียวกัน ดังนั้นจึงต้องการช่วยผสมเกสรโดยวิธีธรรมชาติ เช่น ลมพัด หรือผู้ปลูกช่วยผสมเกสร เพื่อการติดผลที่ดี เมื่อดอกฟักทองกำลังบาน ให้เลือกดอกตัวผู้ เด็ดมาแล้วปลิดกลีบดอกออกให้หมด นำไปเคาะละอองเกสรตัวผู้ ให้ตกลงบนดอกตัวเมีย ถ้าติดผลจะให้ผลอ่อน ถ้าไม่ติดผลดอกตัวเมียจะฝ่อไป ดอกฟักทองจะบานแค่1วัน ในช่วงเช้ามืด เมื่อถึงเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปก็เริ่มหุบ หากจะผสมเกสร ควรเริ่มผสมเกสรในช่วงเช้า เพราะเมื่อบ่ายฟักทองจะเริ่มเหี่ยว และจะเฉาตายไปในวันรุ่งขึ้น โรคและแมลงที่สำคัญของฟักทอง โรคเถาเหี่ยว เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ลักษณะอาการคือใบในเถาจะเหี่ยวลงไปทีละใบ และเมื่อเหี่ยวจากปลายเถามาโคนเถาแล้ว จะเหี่ยวพร้อมกันหมดทั้งต้น เชื้อแบคทีเรียนี้จะอาศัยอยู่ในตัวแมลงเต่าแตง เมื่อแมลงเต่าแตงมากัดกินใบ จะนำเชื้อนี้เข้ามาสู่ต้นฟักทอง และเพิ่มปริมาณขึ้นอย่างรวดเร็ว การป้องกันกำจัด ใช้สารเคมีเซฟวิน 85 อัตรา 20-30 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร ที่เป็นพาหะนำโรคเถาเหี่ยว โดยฉีดพ่นเมื่อต้นกล้าแข็งแรง พ่นทุกๆ 7-15 วัน จนฟักทองเริ่มทอดยอด การเก็บเกี่ยวฟักทอง การเก็บเกี่ยวนั้นสามารถเริ่มเก็บเกี่ยวได้เมื่ออายุได้ 45-60 วัน ซึ่งมักจะเป็นพวกพันธุ์พุ่ม สำหรับพวกพันธุ์เลื้อย มักจะเก็บเกี่ยวเมื่ออายุได้ 120-180 วัน ในการเก็บนั้นถ้าต้องการเก็บแบบผลอ่อน สามารถเก็บได้โดยสังเกตว่าผลมีเปลือกนิ่มหรือแข็ง ถ้าอ่อนผิวจะนิ่ม เนื้อภายในจะนุ่ม ผิวของผลจะเป็นสีเขียว ส่วนถ้าเก็บแบบผลแก่ ต้องเก็บในตอนที่ผลแก่จัดเต็มที่ ซึ่งผลที่แก่จัดจะมีเปลือกที่แข็ง การเก็บผลแก่นั้นจะเก็บแบบให้เหลือเถาของผลติดมาด้วย โดยเหลือเถาให้ยาว 7-10 เซนติเมตร ทั้งนี้ก็เพื่อให้ผลที่แก่อยู่ได้นานนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับความรู้เกี่ยวกับเรื่องฟักทองที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ปลูกอยู่แล้ว หรือกำลังปลูกไม่มากก็น้อยนะคะ ช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่แล้งของเกษตรกรเลยก็ว่าได้ นั่นก็จะส่งผลให้พืชที่เกษตรกรปลูกอยู่ ได้รับความเสียหายหรือตายเพราะภัยแล้งได้ การศึกษาหาข้อมูล หาความรู้ เพื่อให้พืชอยู่รอดนั้นก็สำคัญไม่น้อยและอีกทางหนึ่งที่เกษตรกรใช้แล้วบอกต่อมา แม้ขณะที่ไม่มีน้ำ แต่ข้าวที่ปลูกก็ยังเขียวตั้งได้ นั่นคือการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพคุ้มเกินราคา อย่างเขียวขจีตัวท็อป นวัตกรรมขั้นท็อปล่าสุด ที่ยังไม่เคยมีในท้องตลาดมาก่อน มาเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เกษตรกรมั่นใจได้ว่าพืชจะได้รับสารอาหารที่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืชอย่างแน่นอนเพราะด้วยเม็ดแคปซูลที่ใหญ่กว่า อุดมไปด้วยแร่ธาตุมากมายถึง 15 ชนิดที่พืชต้องการ ลดปัญหาพืชไม่ยอมดูดซึมอาหาร พืชไม่กินปุ๋ย หรือพืชที่มีแว็กเคลือบที่ใบ ก็สามารถดูดซึมได้อย่างน่ามหัศจรรย์ เราคงเสียใจแน่ ถ้าปล่อยให้พืชที่เราปลูกเสียหาย ล้มตายไปต่อหน้าต่อตา ถึงจะแล้งแค่ไหน แต่เรายังบำรุงให้เขาบ้าง เชื่อว่าจะส่งผลดีต่อพืชของคุณอย่างแน่นอนค่ะเพราะเรามั่นใจในคุณภาพว่าเขียวขจีตัวท็อปใช้แล้วเห็นผลจริง เห็นผลดี เราคัดสรรมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรโดยเฉพาะ และรายการเกษตรยุคใหม่ขอเป็นกำลังใจให้เกษตรกรไทยทุกคน ให้ก้าวผ่านมาได้อย่างงดงามนะคะ สวัสดีค่ะ
ถามว่าเขียวขจีตัวท็อปดีกว่านาโนแคปซูลตัวอื่น และประสิทธิภาพสูงกว่าตัวอื่นอย่างไร คุณผู้ชมเองก็สามารถทำการทดลองได้ง่ายๆ ด้วยตัวของคุณผู้ชมเอง เริ่มจากนำใบไม้ของพืชชนิดใดก็ได้ ที่คุณผู้ชมปลูกอยู่มา2ใบ จากนั้นหยดน้ำลงไปใบละ 1-2 หยดให้มีน้ำเกาะอยู่ โดยใบหนึ่งนำแคปซูลชนิดอื่นใส่ลงไปเล็กน้อย อีกใบหนึ่งใส่เขียวขจีตัวท็อปลงไปในปริมาณเท่าๆกัน โอ้โห เห็นไหมล่ะครับว่า เขียวขจีตัวท็อปสามารถดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว ต่างจากแคปซูลนาโนตัวอื่น ฉะนั้นเมื่อคุณผู้ชมนำไปฉีดพ่นที่พืชของคุณ การดูดซึมที่รวดเร็วและดีกว่าทำให้พืชได้รับสารอาหารอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย แม้แต่กระจกที่เป็นวัสดุมันวาว ก็ยังเห็นได้ชัดเจนเลยว่า การแตกตัวของเขียวขจีตัวท็อปก็สามารถทำได้ดีกว่าแคปซูลนาโนทั่วไป ส่วนนาโนตัวอื่นมีการดูดซึมที่ช้า กว่าพืชจะได้รับสารอาหาร ก็ต้องสูญเสียไปกับอากาศ สายลม และแสงแดดทำให้พืชได้รับสารอาหารไม่เต็มที่ นี่แหละคือประสิทธิภาพที่แตกต่างและเหนือกว่าของเขียวขจีตัวท็อป
ก็ลองดูก็ลองมาเยอะแล้วนะครั้งแรกก็ไม่เชื่อหรอก
ครับ
เพราะ5 วันจะเขียว วันแรกมันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยพอวัน3วัน4มันเริ่มจะตั้ง
ครับ เริ่มเห็นแล้ว
ใบที่มัน
ครับ
เหลืองๆอ่ะมันเริ่มจะตั้งขึ้น มันจะพุ่งขึ้นสูงขึ้นใบมันก็จะเขียวขึ้น
ครับ ปกตินี่ถ้าข้าวโพดนี่ต้องมีพวกแมลงศัตรูพืชอะไรบ้างครับ
มีหน
หนอน
อนเจาะฝักหนอนเจาะยอด
พอฉีดไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็หยุดเลยนะ
หยุดเลย
มันจะเบาเลยอะ
คือเราไม่เห็นเลยใช่ไหมครับ
ไม่เห็นเลย ปกติ6 ไร่ เราก็ใส่ปุ๋ย6 ลูก พอเราฉีดนี่อาทิตย์หนึ่งเราก็ใส่ปุ๋ย
ครับ
ทั้งหมดเนี้ยใส่แค่2 ลูก ใช้แล้วมันลดต้นทุน
ครับ
อันดับแรกเลย เราจะมีตังค์เก็บ
ก่อนที่จะใช้เขียวขจีนาโนเนี่ยครับลำต้นเท่านี้ไหมครับพี่
ผอมๆใช่ผอมๆก็อยากเชิญชวนให้ทุกคน
ผอมๆคือแบบรีบๆเล็ก
มาใช้เพราะมันลดต้นทุนแน่ๆเลยใช่
ๆครับ
เพราะ ปุ๋ยยาก็แพงใช่ถ้าเราใช้แบบนี้
ครับ
รับรองเลย คุณมีกำไรแน่นอน ใช้ง่ายใช้ดีต้องเขียวขจีนาโน
โปรโมชั่น เขียวขจีตัวท็อปชุดเล็ก 1 กระปุก บรรจุ 20 แคปซูล จากราคาปกติ 4,000 บาท ลดให้คุณเหลือเพียงแค่ 1,900 บาทเท่านั้น พิเศษ แถมเขียวขจีนาโน ชนิดน้ำ มูลค่า 990 บาท ให้คุณไปใช้กันฟรี ๆ อีก 1 แกลลอน เขียวขจีตัวท็อปชุดใหญ่ บรรจุ 50 แคปซูล แถมฟรีอีก 10 แคปซูล จากราคาปกติ 9,000 บาท เราลดให้คุณเหลือเพียงแค่ 4,500 บาทเท่านั้น พิเศษ แถมฟรี สูตรน้ำสุดคุ้ม 2 แกลลอน สนใจโทร 085 687 6060 085 687 6161